ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเฮาไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
Já viu rico namorar pobre?
โอเคทุกคนวันนี้นะ คือพวกเราอ่ะไม่ได้มาเอาชีวิตรอดปกติเว้ยไอ้หวานหันหน้าทางไหนเนี่ย
ฮะฮะอ๋อโอเคอะไรอะไร
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเราต้องฟังหน่อยนะครับพลทหารว่าวันนี้เรามีงานสำคัญนะเว้ยก็คือฉันจะให้พวกแกไปสร้างปราสาทดิน
ฮะปราสาทดิน
ปราสาทดินคือ
คืออะไร
ปราสาทดินแบบว่าสร้างปราสาทใช่ป่ะปราสาทก็ทำจากหินใช่ไหมล่ะ
ดิน อ่าฮะ
แต่ครั้งเนี้ยคือพี่จะให้พวกเองอะไปทำปราสาทดินกันคือพวกเราก็ต้องช่วยกันสร้างปราสาทดินก็คือแบบสร้างสูงๆเลยแบบเป็นป้อมปราการอะ
โอ้โหอยากอยากไปเปล่ากันเอาบ้าน
ตื่นก่อน
โง่ๆได้ไหม
พลทหารตื่นก่อนครับ
เมื่อคืนผมนอนน้อยไปหน่อยครับผมขอตัว
เอ้ยคุณำอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณต้องไปวิดพื้นครับไปวิดพื้นเลยครับผม
ท
ไป
เอาเลยค่ะหัวหน้า
โอเคครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มหาอุปกรณ์เลยครับผมผมให้เวลาพวกคุณสร้างมา ยี่สิบ นาทีนะครับรวมถึง
โอ้ยี่สิบเอง
รวมถึงตัวผมด้วยนะครับผมก็ต้องสร้างเหมือนกันนะครับ
เอาต้องเอาคนละอันเหรอนึกว่าแบบต้องช่วยกันซะอีก
ช่วยกันได้ไหม
ก็ไม่ก็คือช่วยกันสร้างไงก็คือให้ทุกคนหาของก็คือเหมือนเป็นการเอาชีวิตรอดเฮ้ยห้ามทะเลาะกัน
แล้วใครตีกันวะ
เขามาแย่งไม้ผม
เฮ้ยต้นไม้มันมีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วจะแย่งกันทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยังมีการแย่งไม้เหรอ
เออเออใครมันแย่งไม้กันวะเฮ้ยเฮ้ย
คุณอย่าติดเล่นนะครับคุณอย่าติดเล่นนะครับมีการลงโทษนะครับผม
เฮ้ยได้แล้วไปละไปละ
หวานหวานห้ามติดเล่นนะหวาน
โอ๊ยการเขาเขาเป็นเด็กดีการห้ามติดเล่นนะการการห้ามติดเล่นนะ
ใจ
การห้ามทำร้ายร่างกายกันนะคะห้ามทำร้ายร่างกายกันอย่าอย่า
อย่าห้าม
อย่าหยุดอย่าหยุด
A few minutes later.
นะตอนนี้ผมเป็นเด็กดีสุดผมมีของผมมีของเยอะมากผมผมครับแล้วครับแล้ว
พี่บอสพี่จะแย่งโต๊ะค้าผมไม่ได้นะพี่
เอาโต๊ะครับโต๊ะครับคนละอัน
พี่บอสมายี่สิบอันผมเอาคืนมา
อยู่คนนู้น
ต้นไม้มีเยอะแยะไป
พี่ดอน
เนี่ยฮ่าฮ่าพี่จะมาขโมยโต๊ะครับหนูละสี่หนูรู้ทันหรอก
ยืมหน่อยว
เรียบเรียบ
อะไรเนี่ยแย่ง
อย่าแย่งกันแต่ก็ใช้ด้วยกัน
แย่งทำไม
ยัง
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไร
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ฮะ
เอ้า
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้
คืออะไรคืออะไร
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหของจริงนะเนี่ยดูดิ
พี่
การดูดิการ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้มี creeper สายฟ้าใครเสกมา
เฮ้ยดีเลยเนี่ยได้ดินฟรีเลยขอบคุณมากใครเอา creeper สายฟ้ามาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาครับ
อะไรวะน่ะ
อะไรวะ
เออช่างมันเถอะทำ
เฮ้ยเราไม่มีเวลาเรามีเวลายี่สิบนาทีนะครับ
โอเคโอเคโอเคตัดไม้ก่อน
คุณอย่ามัวแต่เล่นกันนะครับผม
แล้วทำไมแกต้องอมยิ้มอะการ
อ่ะ
ทำไมแกต้องอมยิ้มอ่ะ
ไม่รู้เขารู้สึกสะใจที่แกตายแฮะ
เขาตายกันหมดตี
ผมจะบอกว่าอาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกคนต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับผม
เอ่อถ้ามีสัตว์เดี๋ยวจะหาให้แล้วกัน มีสัตว์ไหมแถวนี้ขอหา
ผมให้อุปกรณ์พวกคุณดีกว่านะครับเดี๋ยวพวกคุณจะแบบทำงานหนักเกินไปนะเดี๋ยวผมให้อุปกรณ์แล้วกันใครจะเป็นตำแหน่งอ่าตัดไม้ครับ
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่มีใครแต่
ยังไม่มีเลย
เป็นมันเป็นการขุดดินครับคุณจะตัดไม้ทำไมโอเคเดี๋ยวผมจะเสกอุปกรณ์ขุดดินให้แล้วกันนะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมก็คือหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง
โอ้โหงั้นไม่เอาละหาเองก็ได้ไม่เป็นไรหาเองก็ได้
หาเองก็ได้
One hour later.
โอเคทุกคนมาหาพี่ครับเดี๋ยวพี่จะทำเครื่องสุ่มกาชาพิเศษให้นะครับผม
จุสุ่มกาชาเลยวะ
ใช่ใช่ใช่ผมหาให้ทุกคนเรียงแถวกันครับ
โอ้ยี่ห้อนี้ต้องหยอดเหรียญปะคะเนี่ย
มองหน้าหาเรื่องผมอ่ะ
มา
มองหน้าหาเรื่องผมอ่ะมันทำ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ตอนแรกพี่จะให้เกียรติเป็นน้องนานากดนะครับน้องไม่ได้ไปไกลครับไปไกลครับ
<laughs>
แต่พี่จะกดได้แล้วกันนานา
โอเคให้เกียรติอ่ะ
เฮ้ยโคตรดีอ่ะ
ของโคตรดี
เฮ้ยโคตรดีอ่ะ
อุ้ยมากับดวง
โอเคคนต่อไปขอให้เป็น lady first ไป lady first อ่ะหวาน
โอเคครับมาเอิ่มอันนี้ครับเอาเองก็ได้วะอันนี้ครับเอาเองก็ได้
เฮ้ยห้ามห้ามฆ่าเขาห้ามฆ่าเขาเดี๋ยวเขาแล้วจะไม่ได้ของนะคนต่อไปขอเป็นอ่ะไมเนอร์ละกันน้องเล็กน้องเล็ก
ปุ่มอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเราของกากอ่ะ
ต่อไปเป็นบอสละกันเส้นบอสละกัน
ครับผม
ให้เกียรติน้องเล็กน้องเล็ก
ผมจะโหนะครับผมจะโหนะครับ
กดกด
โอ้
มีพวกอยู่ด้วยว่ะมันเป็นพวกเหล็กนั่นเองใช่ไหม
เย้
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเรากากคนเดียววะ
ไม่
อ๋อโอเคโอเคไม่ไม่แต่เขามีของเขาแล้วไงเออมันพอๆกันแหละหินเหมือนกันไม่เป็นไรปลอบใจตัวเอง
เราจะทำกันยังไงอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าหาของก่อนเพราะมันต้องใช้เยอะมาก
ต้องระดมความคิด
เราจะทำเป็นดินไว้ทุกคน
เราจะออกแบบยังไงกันดีอะ
ทำเป็นดินไง
เขาบอกทำปราสาท
มีกล่องวิเศษครับอันนี้เป็น
พิเศษว่ะ
อันนี้เป็นแบบพิเศษนะคือทุกคนจะต้องเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวพี่จะปิดหินแล้วเดี๋ยวพี่จะกดให้
โอ้อ๋อมันไม่ให้เห็นใช่ไหม
ครับผมอยากลอง
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงเอ้ยเสียงมันไม่ใช่โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะการทำนี้ได้ไงอ่ะ
คือคนอันนี้มันเป็นแบบทดสอบไงว่าแบบคนเราอะห้ามโลภไปถ้าคนโลภทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะ
ไม่แต่ตัวเองเป็นคนเรียกเข้าไปเองอ่ะ
คืออะไรก่อน
โลกมาลาบระเบิด
ไม่ไม่โลภมากลาบอร่อย
เอาว่ะเอาเรื่องว่ะ
A few minutes later.
ตอนนี้เราเราขยันทุกคนหาดินก่อนแดบแต่แดบแต่แดบแดบแดบ
ในที่สุด
โอเคนี่เราเล่น Minecraft กันอยู่ใช่ไหม
ไม่อะผมได้ยินเสียงมาริโอด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้
ลาลาลา
ฉันรู้ว่าเป็นฝน
เฮ้ย
เอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ไหนว่า
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
เอ้ยมันมี skeleton นับร้อยตัวยิงธนูมาเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แต่หรือว่าใช่วะ
บ้า
แต่เราโชคดีนะที่เราอยู่ด้านใต้นั้นอ่ะ
มันมีอย่างนั้นด้วยเหรอ
เออดีนะที่อยู่ในแบบในเนี่ย
ไอ้โดนเป็นไรไหมเนี่ยโดน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมั้งเนี่ยตายตายไปแล้วอะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พี่โดนบอกยังกล้าถามอีกเหรอ
ไม่คือคือถ้าเกิดไม่ได้คือเป็นไรแน่นอนครับอันนี้เกิดใหม่ได้ไงไม่เป็นไร
อ๋อเกือบเกือบดีเกือบดีไม่เป็นไร
ใช่ไม่เป็นไร
สร้างบ้านด้วยดินนะครับ
ไม่ใครมีอาหารบ้าง
ไม่มีแล้วจะตายเหมือนกันดิบก็กิน
มีแซลมอนดิบเอาไปเลย
แข็งแกร่งไง
ได้
ไม่หนูกินดินเป็นอาหารได้ไหม
strong แหละ strong is
ได้หาซา
เออ
strength
ชิมิซาชิมิ
ว่ะมันมีเยอะไงมันมีเยอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะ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 ไรอะไรอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดพิษด้วยติดพิษด้วย
อุ้ย เสียงอะไรอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะติดพิษผมติดพิษเอาผมติดพิษ
เอ้ยเป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้อยู่ดีผมก็ติดพิษแม่มดเหรอแม่มดเหรอแม่มดเหรอ
เอาเอาเอาไม่ไม่เอา เอา เอา ไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่รู้แล้ว แม่มดระเบิดได้ด้วยเหรอ
แล้วจอผมยืดด้วยพี่จอแอะ
อ่ะ เรียบ
อ้าวอะไรเนี่ยบอกให้สร้างปราสาทยังไม่เห็นได้เข้าโครงเลย
ลาก่อน หาของอยู่ไงแต่
ทำไมเราแตกแล้ววะ
มันเกิดแต่เรื่องแปลกๆอ่ะ
ไม่ทำไมอุปสรรคเยอะจัง
อะไรวะเนี่ยมอนเนอร์
นี่แกเอา map ปกติมาปะเนี่ยการ
ไม่คือการเอาชีวิตรอดมันก็จะมีอุปสรรคไงเพราะชีวิตมันไม่เคยง่ายอยู่แล้วอะครับ
เฮ้ยแต่อันนี้มันเกินปุยมุ้ย
อะไรวะครับหน้าอย่า
ความคมว่ะ
นี่นี่คือกำแพง
ว่าแต่สร้างปราสาทเลยไม่ของกินจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย ปราสาทโคตรสวย
เป็น จะเป็นโรคประสาทก่อนละ
จะเป็นโรคประสาทก่อน
มันปราสาทมันเบี้ยวๆอ่ะ
โอ้ยหัวหน้าคะขอเบิกอาหารได้ไหมคะจะตายแล้วค่ะ
ปราสาทมนุษย์ยุคหิน
ขอเบิกได้ไหมคะเนี่ยอะไรวะครับเนี่ยเหมือนใครแบบมาเล่นปลากลัวแถวเนี้ยโอ๊ย
อย่างนี้ก็ได้
อะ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 ไร
อะไรอ่ะอ้าวทุกคนแบบเป็นผู้
แอนวิวแอน
อะไรอีกแล้ว
เหลือรอด
วิวตก
เนี่ย
เหลือรอดกับนานา
แอนวิวตกฮะ
ทุกคน เรามากับดวงจริงๆอ่ะ
เอ็นวิวมาจากไหนวะ
การมาดูดิอะไรเนี่ย
ไม่เคยตายเลย
อะไรเนี่ยแอนวิวฟรี
เอ็นวิวของแท้ด้วย ไม่
อะไรทุกคนเฮ้ยนี่ทุกคนเอาเหล็กมาจากไหนเนี่ยครับเป็นมิวเต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่มันมา
มันตกมา
ไม่ใช่
เอง
เอง
มันมันมีฝนแอนวิวพี่
เออ
ผลแอนวิว
โอ้เจ็บ
เอ้ยพี่ว่า Minecraft นี่มันไม่ปกติแล้วว่ะ
แกไปเผลอเอาแมปอะไรมาหรือเปล่า
พี่
ไม่นี่คือเขาเอา
เออพี่
mod มาไง mod แบบสลับการแบบว่าทำให้มันยาก
อะไรว่า
อ๋อแบบอุปสรรคอะนะ
ขึ้นไง
อ๋อ
ใช่อุปสงค์อุปสรรคอะแกก็เก่ง
โอ้โห
ประสาทวะ
เหมือนกันนะเนี่ยหวาน
ไม่เราย้ายที่เถอะทุกคน
ไม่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 แต่ตอน
เออจริงย้ายเถอะ
สร้างก็ได้นะ
นี้คือปราสาทเราพังหมดแล้วพี่ดน
ไปสร้างที่อื่นเถอะ
พวกเราจะตายกันหมด
ใครก็ได้ตีพี่ทีพี่จะรีใครก็ได้ตีพี่ที
หนูตีเองหนูตีเอง
มา
จะเลย
สับหัว
ทุกคนอยากให้ผมปรับตอนเช้าไหมถ้าปรับตอนเช้าคือโหวตได้นะครับ
เย้
เชา
โหวตโหวตโหว้ตเอาไป
โอเค
เอาตอน
เลย
โอเคโอเค
เช้าค่ะตอนนี้มืดมากเลยเหมือน
โอเคครับทุกคน่
เย
เหมือนคนมาเล่นปลากลัวกันอะ
ทุกคนน่าจะต้องปักหลักการสร้างแล้วนะครับเอาสร้างนี้เลยกันไหมสร้างนี้เลยดีกว่าแบบปูปูพื้นเลยมาทุกคนช่วยกันปูพื้นนะฮะปูพื้นดิ
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ ปูพื้นอะไรเขาเขามาสร้างกันตรงนี้กันหมดเลย
ปูพื้นเลย เสียงพันมาก
เป็นยังไงก่อน
เก็บเอาคืนแล้วกันฮึบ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 
นี่ไงพี่ทางเข้าทางเข้าเนี่ยทางเข้า
ทางเขา
เอ้ยนี่ครับเขากำลังระดมสมองนะครับโอ้ยผมชอบการระดมสมองมาก
ทำไมมันดูเหมือน อะไรวะเนี่ย
ทำไมเราดูไม่ออกนะ
ระดมสม มันเหมือนคนแบบมาเล่นปลากลัวแล้วก็แบบเอาเอาดินหนีกันอะ
เวทวอล
วิ่งหนีเออเบสบอลอะใช่เลยอะ
เวทวอล
โอ้ยเริ่มมีเขาโครงแล้วว่ะ
ตายเถอะ โอ้ยบิ้วอย่างไวอ่ะพลังมดอ่ะ
โอ้โหโคตรตึง
มัน
ฮึบ
มันมดกำลังสร้างรังอยู่เลยเนี่ย
ฮึบ เออว่ะมดมันแบบเป็นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าปราสาทมันน่าจะสูงเกินไป
ว้าย
ถ้าพี่ลงไปพี่ต้องตายแน่เลยอะ
ได้ฟ้าคนอีกแล้ว เรียกร้องวะพี่
<laughs> ฉันคือที่หนึ่ง
เรียนนะ
เฮ้ยทำไมบอสกากจังเลยอ่ะใช่ใช่เขาตบไปเองเขาตบไปเอง
ตกมาเองเหรอ ตกใจหมดเลย
เหรอ
ใจเย็นๆนะ
จำลองการเป็นมด
อย่าลีอาดมาแบบมาไต่เล่นแถวนี้เชียว
อะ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 ไรอะโอ้
อุ้ยอะไรเนี่ย
เอา
อะอะแหลกแหลกแหลกอะ
คืออะไร
อ้าว
อะไรอ่ะตาย
มันมาจาก
ฉันคือผู้เหลือ
อีกแล้วเหรอ
ใครเอามังกรไว้ในนี้อ่ะใครเอามังกรไว้ในนี้อ่ะ
รอด จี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 คือผู้เหลือรอด
อะไรมีมังกรในโลกนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่
เนี่ยพี่ดูดิเนี่ยขี้ฟันมังกรเนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ดูดิอะไรเนี่ย
เฮ้ยคือทำไมเขาไม่เคยตายเลยอ่ะคือเขาเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ชีฝัน แกไปหนีตรงไหนดีกว่าเถอะ
โอ้ยพิษมังกรอ่ะ โอ้ย
เขาก็ขุดดินอยู่แถวนี้คือเขาเป็นตุ่นไงอยู่ใต้ดินอ่ะ
โอ้ทุกคนดูดิ
ผมว่านะเราควรเราควรอยู่ไกลกันเพื่อกระจายความเสี่ยง
เอออันนี้
<laughs>
เกี่ยวแล้ววะ
น่าสนใจนี่น่าสนใจไม่ไม่ได้ดิเราเราแบบเป็นพี่น้องกันต้องอยู่ปราสาทเดียวกันครับเราห้ามกระจายความเสี่ยงครับ
เออโชคร้าย โชคร้ายอาจจะมาจากใครสักคนแถวนี้
แล้วก็จะเป็นโรคประสาทกันด้วย
ใช่
แล้วก็จะเป็นโรคประสาทกันแล้ว
วันนี้ทุกคนเป็นโรคประสาทอยู่แล้ว
เออนี่ดูกันเป็นโรคประสาทนะครับ
เออ
<laughs> มันอยู่ในปราสาทครับ
ไอ้ผมเจอ
ไม่ใช่แล้วนี่
ฉันเหนื่อยมากนะ
นี่ก็ขอบาย
ว้าว
ขอบายดีกว่างั้นนะ
ตกบ่อยเกิน
เหนื่อยมากนะ
ฉันเหนื่อย
ฉันเหนื่อย
อุ้ย
มากนะ
มากนะ
ที่เหลือสองหัวใจไหวไหวแต่เรามันเดอะแบกอยู่แล้วโอ๊ยโอ๊ย
<laughs> ไม่น่าไหว
ไหว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่มันอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่แท่งอะไรอ่ะเอ้ย
เฮ้ย
เอออันนี้อะไรเนี่ย
มาหาละ
อะไรอ่ะทุกคนช่วยกันขุดดิช่วยกันขุด
ขุด
ไปอยู่ไหนกันน่ะ
ขุดไงวะเนี่ยโอ้มันจะขุดยังไงวะเนี่ย
อ๋อ ที่ขุดไม้ขุด
ไหนไหนไหน
โอ้ย obsidian
มีคนอยู่ข้างในหรือเปล่า
ใครติดอยู่ใครติดอยู่
เรียบร้อย
ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
โออา
เฮ้ยพี่ว่าเราพี่ว่าเราต้องเปลี่ยนถิ่นฐานแล้วอ่ะ
นั่น
เออว่ะ
ไปเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนถิ่นฐานดีกว่าทุกคนเปลี่ยนถิ่นฐานดีกว่าครับ
ปราสาทยักษ์ของเราพี่
โอ้โหแล้วเสียดินไปตั้งเยอะอะ
ปราสาทยักษ์เราไปหมดแล้ว
ใช่ไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่รู้แหละไล่ขุดก่อน เก็บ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 
อะไรคุณกัน
โอ้ปราสาทที่ทำ
ขอเก็บ
เสียดายจัง
มาหายไปหมดเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทีพีไปที่ใหม่ให้แล้วกันนะที่มันแบบโล่งๆหน่อยทุกคนจะได้ทำง่ายๆไง
เสียดายจัง อุ้ย ถ้า ใครมันเอา เอ็น ที มาปูพื้นวะเนี่ย ที เอ็น ที เนี่ย
โอ้ดีดี
มามาทุกคน
อุ้ย
ต่อหน้าต่อหน้าเลย
มาสร้างตรงนี้แล้วกันนะอันนี้แบบ
รอดจากความตาย
ต่อหน้าเลย
อันนี้รอบครอบแล้วอ่ะทุกคนมาช่วยสร้างนะครับนี่
โอเคแล้วหมดตัวมีแค่นี้
ช่วยกันปูพื้นช่วยกันปูพื้น
<laughs> ดิน ดินจะหมดละ
ทำไมเราต้องปูพื้นได้ในเพื่อในเมื่อแบบดินมันก็เป็นดินอยู่ดี
เออนี่ก็เป็นพื้นอยู่แล้ว
หวานห้ามถามมันคือการระดมสมอง
ก็เป็นพื้นอยู่แล้ว โอเคครับปูก็ได้เอาใจเขาหน่อย แล้วนี่มันคือก้อนอะไรเนี่ย เนื้องอกเหรอ
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวพี่ขอไปจดไดอารี่แป๊บนึงนะเพราะว่าพี่อ่าเป็น
แดรี่อะไรวะ
นักเขียนไงนักเขียนนิยาย
ก็เป็นนักเขียนแล้วตอนนี้
อะไรเนี่ย
อ๋อเป็นนักเขียนนิยาย
dirt golem หรอ dirt golem
ใช่พี่ชอบเขียนว่าแบบพี่ไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
<laughs>
อ๋อ
นักเขียนก็มา
แกเขียนด้วยนะว่าแกแบบทิ้งให้คนอื่นตายหมดส่วนแกก็ไปเป็นตุ่นในดิน
จดโน้ตจดโน้ต
หวาน
ตุ่นในดิน
นั่นคือความจริงที่ไม่อาจ
ตัวตุ่น
ตุ่นในดินตินในดุน
เลี่ยง เย้อะไรวะครับน่ะ
อ้าว ฆ่ากันเองเฉย
เออท่านชื่อไหนแล้วเนี่ย
เอา แล้วเหรอ
อุ้ยเฮ้ยเอาทุกคน
เฮ้ยหวานไม่ได้เป็นอวกาศทุกคนเฮ้ยหวานไม่ได้เป็น
อ้าว
ไหน
เฮ้ยจะตายแล้ว
อวกาศ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
โอ
อยู่ในนั้น้
พี่
เฮ้ยหวานขึ้นมาได้ไงอะแบบแกเป็นนักบินอวกาศเหรอ
ไม่รู้แต่
พี่หวาน
อะไรวะน่ะ
พระเจ้าพาตัวพี่ไปเหรอ
วอต
เฮ้ย
พี่อาจจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกว่ะจริง
วอต
เฮ้ยอันนี้มีโกเลมด้วย
อะไร โอ้โหแล้วเมื่อกี้หัวใจเหลืออันนึงกับอีกครึ่งหนึ่งอะแต่ก็ยังตาย
บิวบิวบิว
ไม่ไม่
เสยอะ
แล้วแล้วผมเกิดไหนวะเนี่ย
ที พีเท่านั้นคือคำ
เอ้า ที
บิ
ตอบ
พีมาเลยครับทีพีมาเลย
วรวดเร็วไง ดูดิ
มีใครมีหินมาเอ้ยได้ละไม่เป็นไร
เข้าไม่ได้แล้วปิด
<laughs>
ตรงไหนคือทางเข้าอ่ะ
หมดแล้ว <chuckles>
ปราสาทไม่มีทางเข้า
ทางเข้าไปทางไหนก่อน
นี่ไง
นี่
โอ้ย
เอ้ามือเฉย
เอ้ยคิดว่าผี
โน
ทุกคนจงหาโอ๊ยอะไรเนี่ย
เอ้าเอ้ย
ดู
อ้าตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เออทุกคนอ้าทุกคน
อะฮะ
เออ
ฮะ
โอ้ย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 
พี่โดน พี่เห็นอะไรไหม
ทุกคนต้องอพยพทุกคนอพยพ
โอ้ย โอ้ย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 
ทุกคนอพยพทุก
ในตัวมีปีกอ่ะ
โอ้ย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 
คนอพยพ
ผมเห็น
เอือ ตายอยู่ดี
ในตัว
เฮ้ย
ทุกคนต้อง
มีปีก
ทุกคนเรารอดทุก
อพยพทุกคนต้อง
ผมเห็น Phantom กับ
คนเรารอด
อพยพ
เว็กซ์เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อุ้ยมันตามมา
มามา
เฮ้ยเรารอดเรารอดเรารอด
ผมเห็น Phantom กับเว็กซ์เต็มไปหมดเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
หุยหุย
ดูดู
ตีมันดิตีมันตีมัน
โอ้ย
เฮ้ยมันมีเสียงอะเย่เย่พูดอย่างเงี้ย
โอ้ย จะตายแล้ว
มันดีใจอะไรหรือเปล่า
ทำไม
เอ้ย
ไม่ใช่
เอ้าเอ้ยไม่พี่ได้มา
ตีมันตีมันไม่อันนี้พี่
ไม่
ตีโคตร
ไม่ใช่มัน
นะ
แรงอ่ะ
อะไรอ่ะมีลาวา
มันอยู่บนหัว
พี่
ด้วย
พี่ผมว่าผมว่าแมปมันบั๊กเว้ย
ไม่ใช่ละเงี้ยไม่ใช่ละ
ไม่มันต้องเป็นเพราะมอ
เอ้ยแต่ผมด้วย
ตายเลย
ดที่การเอามาแน่เลยอ่ะขอไปดูฝั่งโน้น
ไอ้มอสอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เซ ไหนเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยมีลาวาด้วยโอ๊ย
โอ้โห
เขียวตั้น
โห
ฮะ
ทีพีปุ๊บตายปั๊บเลยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยอุปสรรคเยอะเหลือเกิน
ทุกคนอยู่ไหนกันนะคือพี่หาทุกคนไม่เจอเลย
ตายได้ไงวะเนี่ย
ทีพีปุ๊บตายปั๊บอะไรวะครับเนี่ยไม่น่าเลย
จุดเกิด
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนอยู่ไหนกันน่ะ
ที่
จุด
จุดเกิดเดี๋ยวพี่
เดิม
เกิด
เดี๋ยวพี่ทีพีไปแล้วกัน
ปราสาทเก่า ให้ตายเถอะ
ปราสาทเก่า
ใช
พี่ว่าอ่ยู่ที่นี่มันก็ดีแล้วนะเพราะว่าที่อื่นรู้สึกจะไม่ค่อยปลอดภัยเลย
ไม่ไม่มีอะไรดีทั้งนั้นอะไม่มีที่ไหนดีเลย
อืม ตรงนี้หนักกว่าอีกนะ
ไม่มีที่ซ่อนเลยอะตรงเก่าอ่ะยิ่งหนักเลย
ไม่มีที่ไหนดีทั้งนั้น
ใช่ทุกคนพี่อยากให้ทุกคนมารวม ลือยืนแบบว่ายืนยืนรวมกันอ่ะเผื่อว่าภัยร้ายจะแบบว่า
หนักกว่าเดิม
หายไปใช่
จัดแถว
ร้ายว่ะ
หนักกว่าเดิม
จัดแถวเอ้
โอเคในเมื่อภัยร้ายหายไปแล้วแต่พี่จะเขียนจดหมายแล้วกัน
จดหมาย
เฮ้ย skeleton
โอ้
เฮ้ย
ยด้านหลังด้านหลัง
โอ้ย
โอ้ยซอมบี้อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรโอ้โหโอ้โหตาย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 เฮ้ยรอด
โอ้โอ้โอ้
รอดรอด
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่แน่
โอ้
ม็อบอย่างเยอะอะ
เราเรารู้สึกรู้สึกว่าอยู่รวมกันภัยร้ายจะยิ่ง
โอ้
เฮ้ยเอา
คืบคลานเข้ามา
ตกตาย
โชคร้ายมาจากใครสารภาพ
น่ากลัว
ความโชคร้ายนี่มันอะไร
อุ้ยหายไปแล้ว
ฉันเหนื่อยมากนะ
ยำอร่อยมากเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยนะนั่นเองนะทุกคนคือพี่อ่ะใช้สมุด Death Note ในการแกล้งทุกคน
ฮะ
วะ
ก็คือทุกทุกภัยพิบัติมันคือมาจากสมุดเล่มนี้เล่มเดียวเลยก็คือ Death Note
ฆ่าพี่การฆ่าพี่การเร็วเร็ว
โอ้โห
การมันอยู่ไหน
เร็วเร็ว จุดจุดจุด
นั่นแหละครับทุกคนนะใครที่อยากผมแกล้งทีมงานก็
ได้เวลาเอาคืน
ได้กลับมาดีนะพี่การ
อีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทุกคนไว้ใต้คลิปนะครับนะคนเดี๋ยวก็จะมีคลิปลงช่องนะครับ ก็สามารถไปดูแบบที่พวกเขาโดน
ว้า พี่แก้แค้นให้แล้วโว้ย
นั่นแหละครับทุกคนมันมี อี พี หน้าแน่นอนทุกคนรอดูได้เลยครับ
ก็มาดูครับ
โอ้ไม่นะ